ค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel มื้อนี้พามายกยอน้ำไหลนะจ๊ะ บ่อนหมานนั่นแหละจ้ะพี่น้องไม้ที่หมานเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแห้งก็เลยมายกยอ หิวข้าวเอาไปไหว้หนึ่งหนึ่งตะของแล้วแต่ขออภัยในความเสียงดังนะจ้ะน้ำมันดัง กำลังกินข้าวมามาลุ้นมายอกันจ้า เห็นไหม
เห็นครับ
นี่คุณยายคุณยาย ยกกันสองคนจ้ะ
อ่ะ
เอ๊มาเบิ่งพี่น้องเนี่ย
เออ
เอาไปไหว้หนึ่งตะของแล้วจ้ะ
ปูเยอะเนาะ
อืมได้ทุกรอบทุกตัว ที่ให้น้องไนเอาไปเก็บ ขออภัยในความเสียงดังด้วยพี่น้องเพราะว่าน้ำมันดังอย่างนี้จ้ะ ประมาณแน่ละจ้ะนี่นี่ ครึ่งของละ ครึ่งตะข้องแล้วจ้ะ แต่ก็โยกไปเพลินๆนะจ้ะเดี๋ยวรุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเดี๋ยวขอกินข้าวกันด้วยจ้ะ ย่อขาดแล้วเนี่ย ประมาณทุกรอบอยู่จ้ะ อ่าเดี๋ยวว่าง น้ำเกิน ตะปูอะ
แม่สู้สู้โอ้โห ไอตัวนั้นจะกระโดดออกแล้ว
มันมัน แก้ว
<laughs>
เจ้าวาว ปลาน้อยตัวเดียว
โอ
อ้าว้เข้ารอบนี้เข้า ว้าว
แม่ทีนี้แม่
แบบนี้ก็ม้วนสิคะ
แม่ยกเลย
ยกบ่อยก็ปวดแขนเด้อ
<laughs>
รอบนี้ตัวน้อยเข้ารอบนี้ลูกปลาพันปลาด้วยเนี่ย
โอ้
โอ้ยมัน คุณยายกับหมานสินี่คน เออ
<laughs>
ยกบ่อยมันแขนปวดมันแล้วนะเนี่ย
นู่นน่ะ
แหมออกรอดต้องห้องขาดเลยจ้ะ
ตัวใหญ่ด้วยนะนะแม่
อืม โอ้ยไม่ค่อยโดดแต่เราอะ น่า ไม่พลาดไม่พลาด ฮะ เอาใส่ถุงไปเลยนึกไม่เอา ไม่ค่อยเข้ามันก็ปลา
โอ
น่า
้
หมานตัวโตด้วยบอกว่ามุมนั้นมันตัวโต เนาะ มันดี ปิ้งเกลือ
โอ้
อ่าแล้วเนี่ย ปลาไปเก็บก่อนพี่น้อง ใส่ถุงเด้อ อ่ะให้น้องนายเอาปลาไปเก็บก่อนอ่ะ อืม
มาเบิ่งผลงานนะคะกลับแล้วพี่น้องเมื่อย อันนี้ของรอบแรก อันนี้รอบที่น้องนายเอามาเก็บ อันนี้ ยกต่อ ยกต่ออีก เอ แบ่งให้ผู้เฒ่าไปกับประมาณโลหนึ่งค่ะ ผู้เฒ่ามาป้าแต่หาเห็ดบ่มานเห็ดก็เลยแบ่งปลาให้เพิ่น น้องนายสั่งแล้วอันนี้นั่นได้หกโล อันนี้ก็ได้เพิ่มอีกหน่อยนึง อ่า ประมาณอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ อยู่กับคุณยายคุณยายก็ได้หาหกโลละมั้ง ยายหยุด คลิปนี้ก็ พาพี่น้องไปยกยอหลังฝนตกก็หมานอยู่จ้ะกะ สิฝากคลิปฝากช่องมาเพียงซ้ำนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวสิเห็ดปลาก่อนเดี๋ยวสิแบ่งปลาไปให้น้องมันมันให้กินน้ำ ลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงซ้ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปว่าสิพาไปหาอยากหากินหยังเนาะจ้ะ ตอนนี้เห็ดโคนรอบใหม่ก็กำลังออกอีกแล้วเด้อจ้ะว่ามื้ออื่นสิไปหลอก เมื่อวานนี่ก็ได้ขึ้นเขาเก็บเห็ด เก็บเห็ดตะไคร้ ไปกับพี่นวลสองคนอยู่จ้ะ แต่มื้อนี้น่ะฝนมันตกแห้งเมื่อคืนก็เลยบ่ไปก็เลยเปลี่ยนใจไปยกยอ ได้ปลาบูแบบนี้ได้สามโตจ้ะแต่ว่าให้คุณยายไปตัวหนึ่ง อันนี้ไว้ให้น้องนายปิ้งค่ะปลาก็เป็นรุ่นไส้บ่ใหญ่เนาะจ้ะปลาทางนี้มันหน้ามันแรงเนาะค่ะไป ลาพี่แล้วน้องแล้วเนาะจ้า สวัสดีค่ะน้องไนท์สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ